ครับวันนี้ก็จะพาชมของเล่นนะครับโอ้ลืมเสียบไมค์คุณผู้ชมนะครับ พาชมที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับว่าวันนี้ ของเล่นที่ห้างทวีกิจมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอนี่เห็นไหมผมดึงขึ้นดึงลงนะฮะวันนี้มีแฟนคลับมาดูด้วยใกล้ๆตรงนี้ <laughs> อ้าวจริงๆนี่แฟนคลับตัวน้อยเห็นไหมเนี่ยแฟนคลับตัวน้อยเห็นไหมนะนะ อ้าวของเล่นนะครับเป็นของเล่นของคุณน้องคุณหนูที่เป็นผู้หญิงก่อนนะครับนี่แบบนี้นะฮะแบบนี้นะห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่ที่เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินบังคับนะครับนะเดี๋ยววันหลังจะสาธิตให้ดูนะครับบินขึ้นบินลงพื้นที่สาธิตรู้สึกจะ นี่นี่นี่วันนั้นไลฟ์สดลานสเก็ตอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าเห็นไหมเนี่ยลานสเก็ตอยู่ตรงนี้แหละนี่นี่คือแผนกวีแลนห้าง Taweekit Supercenter กับสินค้า มาใหม่ๆของของเล่นนะครับอันนี้มาโซนของเล่นกันก่อนนะคุณลูกค้าวันนี้นำเสนอเฉพาะสินค้าที่มาใหม่ๆนะคุณลูกค้าวันนี้โอ้โหเยอะมากมายเลยนะครับของคุณน้องคุณหนูน่ารักน่ารักนะฮะนอกจากมีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็จะมีเครื่องบินนะครับเครื่องบินตอนนี้ A เท่าไหร่เนี่ย เอ สามศูนย์แปด ด้วย <laughs> เครื่องบินเครื่องบินต่อยมีไฟหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าเครื่องบินถูกมากเลยถูกมากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะฮะดูเลยดูเลยอันนี้มาใหม่คุณลูกค้า เอ สามศูนย์แปด เครื่องบินเครื่องบินอันนี้บินขึ้นไม่ได้นะคุณลูกค้าก็คือเราเอ่อมีล้อมีล้อเล่นเล่นกับพื้นเล่นกับพื้นได้แล้วบางทีน้องๆหนูๆเขาก็จะ คือจะเอามือจับแล้วก็บินซ้ายบินขวาได้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคุณลูกค้านะครับถ้าเป็นตัวนี้บินได้ตัวนี้บินได้คือสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเป็นบังคับนะฮะเป็นรีโมทบังคับคุณลูกค้าอันนี้คือบินได้เลยบินได้สุดยอดเลย อยากเล่นอยากกลับเป็นเด็กเหมือนเดิมจังเลยอ่ะ <laughs> ของเล่นคุณน้องคุณหนูอันนี้ชุดล้างจานนะฮะ dishwasher นะฮะอันนี้มาใหม่คุณลูกค้ามาใหม่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าจะซื้อเป็นของขวัญให้คุณน้องคุณหนูก็ได้วันกงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยได้เลยนะครับแบบนี้ก็มีนะ Funny Wheel นะฮะคุณลูกค้าอันนี้คือล้อ ล้อหมุนอ่าอ๋อจะมีเพลงจะมีเพลงด้วยใส่ถ่านแล้วก็จะมีเพลงนะคุณลูกค้าอันนี้สามร้อยสามสิบเก้าบาทคุณลูกค้านี่แบบนี้นะฮะเป็นล้อหมุนนะครับ car wheel เป็นพวงมาลัยรถนะฮะนี่เห็นไหมมีเกียร์เข้าเกียร์อ่าเลี้ยวไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาก็จะมีเพลงนี่เหมาะกับคุณน้องนุ่นหนูนะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับสามร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับอ่าได้ได้เอ่ยครับ <laughs> นะครับก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆอ่ะ disc car wash ผ่านไปของเล่นมีปุ่มอย่างนี้ผ่านไปคุณลูกค้านะครับนะ อ่ะมารถบังคับกันบ้าง รถบังคับอันนี้มาใหม่คุณลูกค้าเป็นรถบังคับของแบบอ่าอ่าอะไรนะไดบิสนะครับนะแบบนี้นะฮะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทมีฐานมีอะไรให้คุณลูกค้าแล้วก็สามารถลองคุณลูกค้าได้ด้วยนะฮะลองได้ลองได้คุณลูกค้าเป็นรถบังคับนะครับแล้วก็จะมี โทรศัพท์แปดสิบเก้าบาทนะ cartoon phone นะฮะโทรศัพท์แปดสิบเก้าบาทแบบนี้คุณลูกค้านะ ของคุณน้องคุณหนูน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ น่าซื้อน่าอืมนะ <laughs> อ่าแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกนะครับเป็นเป็ดล้มลุกแล้วกันนะฮะอ่าซ้ายขวาซ้ายขวาได้มีเพลงอยู่ในตัวคุณลูกค้านี่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคุณลูกค้าอืมนะสินค้าให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันมากมายคุณน้องคุณหนูที่โตขึ้นนิดหนึ่งอยากจะได้ของเล่นแบบใหญ่ๆนี่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเป็นรถนี้ <laughs> โอ้โห เป็นรถมีฐานด้วยมีฐานด้วย นะอ่ะ มีรถบังคับรถบังคับคันใหญ่คันใหญ่คุณลูกค้าคันใหญ่นะครับนี่นะฮะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้จริงๆนะฮะอันนี้ของอ่าของคุณผู้ชายของคุณอ่าเด็กผู้ชายบ้างเด็กหญิงบ้างนะครับอยู่ตรงนี้นะครับส่วนรถบังคับอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นสินค้าที่เรานำเสนอไปครั้งก่อนแล้วก็มีสินค้าใหม่มาด้วยนะครับสินค้าใหม่ก็คือรถไฟใส่ถ่านมีเสียงมีควัน ใหญ่มากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใหญ่จริงๆคุณลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยอ่าอันนี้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 ไม่เกี่ยวเอาออกก่อนนะ <laughs> นี่ให้คุณลูกค้าได้เห็น รถไฟใส่ถ่านมีควันด้วยมีควันมีควันปล่อยควันออกมามีทั้งหมดยี่สิบห้าชิ้นอยู่ในอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหถ้าซื้อรางวัลก็เรียกอะไรนะเป็นของขวัญให้คุณน้องคุณหนูนี่สะใจน่าดูเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็รถบังคับเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยรถบังคับรถกระบะบังคับ รถ เออ ผมก็อธิบาย แบบ อย่างนี้เลยราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าราคาไม่เกินนี้นะฮะไม่เกินห้าร้อยบาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถบังคับได้แล้วคุณน้องคุณหนูคุณผู้ชายนะครับคุณน้องเด็กผู้ชายนะที่อยากจะเล่นรถบังคับเด็กผู้หญิงก็มีบางคนก็มีนะฮะเป็นรถบังคับเครื่องบินบังคับอย่างนี้ก็มีนะคุณลูกค้านะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยคุณน้องคุณหนูนะครับจะเอาคันใหญ่คันเล็กก็เลือกซื้อเลือกหากันได้ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับนี่กับสินค้าลดราคาพิเศษกับอ่า อ่าอะไรนะเนี่ยเจอน้องตาลไหว้เมื่อกี้ลืมเลยโอ้ยผมอะ <laughs> หุ่นยนต์ก็มีอาที่ของเล่นแผนกของเล่นวันนี้น้องตาลเขามาดูแลเป็นพิเศษให้คือสามารถทดสอบลองได้ก่อนที่คุณลูกค้าจะนำไป ให้น้องหนูเล่นที่บ้านนะครับมีลองมีอะไรให้เรียบร้อยนะคุณลูกค้านะนี่เห็นไหมทรัคก็มีเนี่ยอันนี้คือบังคับกันได้หมดเลยนะคุณลูกค้าสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแบบนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคุณลูกค้าเป็นไงล่ะ นี่พวงมาลัยบังคับอยู่ตรงนี้เห็นไหมมีเขาเรียกอะไรนะ มี คันเร่งมีเบรกให้ด้วยถือพวงมาลัยแล้วก็เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกโอ้สารพัดอย่างเหมาะเหมาะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทก็มีนะครับนี่รถบังคับเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับนี่ก็จะมีรถของเล่นเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือใช้มือบังคับเอายู่ก็เรียกว่ายู่ภาษาผมเรียกว่ายู่อ่ะ <laughs> มีนะฮะราคาที่ห้าสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาทเยอะแยะมากมายแล้วก็มีจิ๊กซอว์มีโลโก้มีของเล่นที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้คือสินค้าอันนี้มีอยู่แล้วนะฮะที่มาใหม่ก็จะมีตัวนี้ นี่ที่มาใหม่จะมีตัวนี้ชุด baby ชุด baby baby เนี่ยอ่า baby เป็นสัตวแพทย์ <laughs> ชุดสัตวแพทย์แบบนี้นะคุณลูกค้าที่มาใหม่แล้วก็จะมีของอ่าเปียโน อิเล็กโทรนแบบนี้ที่มาใหม่คุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะที่ห้าง Taweekit Supercenter มีแบบโอ้โหหลายๆแบบให้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกหาอันนี้ก็มาใหม่วันนี้เรานำเสนอสินค้ามาใหม่อย่างเดียวเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับคลิปวิดีโอนี้จะตัดต่อให้คุณลูกค้าดูใน YouTube ด้วยแล้วก็คุณลูกค้าที่ชมตามจอทีวีต่างๆนะฮะก็จะมีปรากฏอยู่นะครับนี่ให้คุณลูกค้าได้เห็นเลยนะครับว่าที่ห้าง Taweekit Supercenter ช่วงนี้ของเล่นมีสารพัดของเล่นทุกๆอย่างเลยคุณลูกค้ามาที่เดียวจบครบเลยคุณน้องคุณหนูไม่ต้องไปที่อื่นเลยมีที่นี่ที่เดียวนะครับนี่ทั้งของเล่นทั้งเด็กผู้ชายทั้งเด็กผู้หญิงนะคุณลูกค้าเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้น้องๆหนูๆมาเยอะเลยพอผม Live สดปั๊บหนีไม่อยากเจอหน้ากล้องเห็นไหมเย่อย่างนี้นะครับของคุณอของเด็กผู้หญิงก็มีเด็กผู้ชายก็มีนี่เด็กผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเล่นขายของเล่นครัวทำกับข้าว เด็กผู้ชายก็จะเล่น รถนะฮะนี่หุ่นยนต์ซูเปอร์แมนอเวนเจอร์เห็นไหมอเวนเจอร์ต่างๆแบบนี้นะแบบนี้นะ แบบนี้นะเป็นเริ่มต้นสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวจะให้น้องตาลลองให้สักอันหนึ่งนะครับผมไปดูก่อนให้น้องตาลเตรียมตัวนะฮะน้องตาลจะลองอันไหนให้ลูกค้าดูก็ลองนะอันหนึ่งเลยขอแค่อันเดียวพอที่จะนะครับอ่าเช็คราคาได้จะเช็คราคาได้น้องตาลดูราคาให้ลูกค้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาหาอะไรลองให้คุณลูกค้าเห็นบ้างสักอันหนึ่งเนาะเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงบ้างนะครับน่ารักน่ารักตุ๊กตาบาร์บี้ทั้งหลายเนี่ยโอ้โหลิขสิทธิ์ของแท้ถูกต้องเลยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็คิดเชฟพวกเชฟต่างๆนี่อย่างนี้เลยนะครับนี่โอ้โหเห็นไหมคุณลูกค้ามองเข้าไปข้างในเห็นไหม เห็นไหมแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่า อย่างนี้นี่ เยอะจริงๆนะฮะเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคุณลูกค้าถ้าจะซื้อเป็นของขวัญให้คุณน้องคุณหนูเห็นไหมนี่ทหารรถทั้งหลายทหารทั้งหลายนี่เด็กผู้ชายธนูปืนโอ้โหขายปืนด้วย อ่ะเด็กผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้นะนี่น่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเด็กผู้หญิงนะครับนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่น่ารักน่ารักนะครับอ่าเด็กผู้ชายบ้างไดโนเสาร์นะฮะไดโนเสาร์กระบองเพชรเต้นก็มีอะอะไรโชว์ดีล่ะน้องตาลอืม
มาใหม่เลย
นี่ มาใหม่เลยใช่ไหมนี่มาใหม่เลยใช่ไหมเออ
ก็ซิล่าครับ
กอซิล่าอันนี้มาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอุ้ยถูกจังเลยอ่ะคุณลูกค้า
อันนี้มีไฟเลยไฟเจ็ดสีครับ
เรียนเชิญเลยเรียนเชิญเลยมีไฟมีไฟต้องใส่ถ่านก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไงเราจะลองได้เหรอมีอะไรที่ลองให้คุณลูกค้าดูได้บ้างสักอันหนึ่งก็ได้อะเออทดสอบทดสอบก่อนที่จะจบรายการนะฮะกอซิล่าก็ได้แบรนด์น้องตาลชอบเหลือเกินกอซิล่านะแล้วยังเหลือฝั่งนี้คุณลูกค้าเห็นไหมนี่แหละของเล่นเยอะจริงๆเยอะจริงๆคุณน้องคุณหนูแม้แต่ลูกแก้วสมัยผมเป็นเด็กก็ยังมีนะ
เดี๋ยวก็ซิล่าก็ได้
<laughs> นี่ไงลูกแก้วลูกแก้วโดมิโนต่างๆคุณน้องคุณหนูจ๋านี่ลูกแก้วก็มีที่ห้างทวีกิจมีขายทุกอย่างนะครับมีขายทุกอย่างเห็นไหมเออข้างหลังก็มีเป็ดดักดักก็มีเห็นไหมเนี่ย อ้าวไก่ไม่พอเอาไข่ไก่ก็มีอ่ะเห็นไหมนี่ไข่ไก่ไข่ไก่ดู โดมิโนก่อนอู้ไม่จบไม่จบนู่ บิงโก เกมเศรษฐีต่างๆเยอะจริงๆนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด shelf คุณลูกค้าแปด shelf นู่นน่ะวันนี้ของเล่นที่ห้าง Taweekit Supercenter นี่ อ่าไข่ไก่ มาแล้วนี่หลายแบบด้วยไข่ไก่โอ้โห ที่ไหนก็มีขายไก่ขายที่นี่แหละคุณลูกค้าเออ นี่ไงนี่ไงอ้าวไข่ไก่มีขายด้วยมีขายด้วยนะฮะก็เรียนเชิญคุณน้องคุณหนูนี่มาเลยจ้ามาเลยที่ห้าง Taweekit Supercenter ตรงนี้นะครับกับแผนกวีแลนก็ล็อกของเล่นต่างๆมากมายคุณลูกค้ามีแปด shelf ด้วยกันนะครับมาเลยเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับมีแบบราคาถูกถูกก็มีเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้านี่อย่างนี้อย่างนี้ เกมเศรษฐีผจญ อ่าผจญภัยเมืองหิมะมนตราเออเห็นไหมเกมเศรษฐีท่องป่าซาฟารีนะครับท่องป่าซาฟารีเห็นไหมคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยที่แผนกวีแลนห้าง Taweekit Supercenter นะครับอ่าไลฟ์สดอยู่จ้าแป๊บหนึ่งนะอ่าอยู่ตรงแผนกวีแลนจ้าอยู่ตรงแผนกวีแลนอ่าก็เรียนเชิญนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับโอ้โหช่วงนี้โทรศัพท์เข้าอะไรเข้าของเล่นเยอะแยะมากมายเลย โอ้โหผมชอบจังเลยอ่ะ เออโห น่ารักน่ารักวันนี้คุณน้องคุณหนูนะมาช่วยกันโอ้โหนี่อ่ารถดงรถดำกันอืนะฮะเนี่ยวันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเออน้องตาลนี่สรรหาของใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายคุณลูกค้า
รอบนี้ราคาเริ่มต้นเก้าเก้าครับผม
อันนี้เล่นยังไงน้องตาล
อันนี้มันเป็นเอ่อ
อันนี้ขายดีนะคุณลูกค้า
มันบีเบต
กุ๊กกิ๊กทอยอะไรเนี่ยไอ้สิบบาทสิบบาทเป็นลักษณะคล้ายๆว่าใส่ข้อมือใช่ไหมแล้วก็หมุนแล้วก็มันก็จะบินใช่ไหมเออนี่เนาะโมโหน้องตาลนี่ไม่สาธิตให้ดูใส่ข้อมือแล้วก็บินเนี่ยแล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ
มันมันบีเบต ใช่ครับ เหลือน้อย
ดินน้ำมันดินน้ำมันเหลือน้อยแล้วคุณลูกค้าก็รีบเร่งเร็วไวนะฮะจะซื้ออ่าเป็นของขวัญให้คุณน้องคุณหนูคุณลูกคุณหลานก็โอเคนะครับนี่มาแล้วมาแล้วไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สู้ไก่ได้ไหม
ก็อดซิลล่า
กอซิล่ากอซิล่ามันเดินได้ไหม
เดินได้
อ่าลองดูดิลองดูดิอ่า อ๋อเอาน้องหนูมาลองดูสิเห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องก็สนใจแล้วน้องก็สนใจแล้ว <laughs> นี่กอซิล่าเดินได้ด้วยคุณลูกค้าโอ้ใส่ถ่านกี่ก้อนน้องตาล
ได้ฐานสามก้อนครับ
สามก้อนนี่ไก่ก็อยากจะขันเหลือเกิน อ่าอ่ามาชมมาชมมาชมเลยน้องหนูจ๋ามาชมเลยจ้านี่แบบนี้แบบนี้นะกอซิล่ากอซิล่าอันนี้แปดสิบเก้าบาทใช่ไหม
อันนี้ร้อยแปดเก้า
ร้อยแปดเก้าร้อยแปดเก้ามีไฟด้วยคุณลูกค้านะเด็กผู้ชายชอบนะแบบนี้นะแล้วก็ให้เดินเสียงร้องเหมือนเลยอ่ะกอซิล่าจริงๆด้วยนี่ โอ้โห สมัยเราเป็นเด็กทำไมไม่มีของอย่างนี้บ้างเป็นคำถามที่ผมถามคุณพ่อคุณแม่ <laughs> อ่าคุณลูกค้าเรียนเชิญเรียนเชิญที่แผนกวีแลนห้าง Taweekit Supercenter กับโซนของเล่นนะโซนของเล่นเยอะแยะมากมายมีทั้งหมดแปด shelf ด้วยกันคุณลูกค้ามองเองแล้วกันนะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับนี่เยอะแยะมากมาย
โมบายก็มี
โอ้โห โอ้โหโมบายอันนี้นะ
ครับผมโมบาย
เหรอเฮ้ย ไอ้ที่เขาใส่เปลใช่ไหมให้เด็กเล่นใช่ไหมนี่โมบายก็มีคุณลูกค้าโอ้โหขายทุกอย่างจริงนะผม <laughs> ผมเห็นของเล่นที่ Taweekit Supercenter แล้วโอ้โหผมอยากจะได้เลยนะคุณน้องคุณหนูนะครับอาสินค้ามาใหม่เยอะแยะมากมายนะคุณน้องคุณหนูราคาถูกถูกราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะน้องตาล
ราคาเริ่มต้นที่
เออ เออหลักร้อยหลักร้อยสี่เก้าห้าเก้าก็มีของเล่นคุณน้องๆหนูๆเยอะแยะมากมายนะฮะแบบนี้แบบนี้เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้นะฮะผมจะพยายามแพนกล้องไปช้าๆให้คุณลูกค้าได้เห็นนะฮะผมชอบแต่เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบิน A นะฮะนี่ เอ สาม อะไรนะสามศูนย์แปดโอ้สามแปดศูนย์ สวยจริงๆคุณลูกค้านะถ้า
นี่มันเป็นเครื่องบินชนถอยครับ
ใช่ชนแล้วถอยใช่ไหมเออ <laughs> เดี๋ยวว่างจะทดสอบให้คุณลูกค้าเห็นนะครับวันนี้นะฮะคุณลูกค้าก็นี่เดี๋ยวเห็นหน้ากันก่อนเห็นหน้ากันก่อนที่แผนกวีแลนคุณลูกค้าขึ้นมาอ่าคือเดินมาจากประชาสัมพันธ์จะเจอดอกไม้เยอะๆแล้วก็ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแผนกวีแลนห้าง Taweekit Supercenter นะครับอ่าเดินมาก็จะมีโซนของเอ่อของเล่นอยู่ทางซ้ายมือคุณลูกค้า <laughs> พี่บิ๊กไม่สนใจเหรอ อ่ะ พี่บิ๊กนี่กี่บาท ยี่สิบห้าบาทคุณลูกค้ายี่สิบห้าบาท ชอบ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 เล่นชอบเล่นนะก็ของเล่นมีเยอะแยะให้คุณลูกค้าน้องหนูๆได้เลือกซื้อเลือกหากันนะฮะจะมองหาของขวัญให้คุณน้องคุณหนูเมื่อไหร่ก็มาที่ห้าง Taweekit Supercenter ที่แผนกวีแลนด์คุณลูกค้าขึ้นมาเลยนี่เจอหน้าตาพี่น้องตาลเจอหน้าตาน้องบิ๊กหล่อๆเงี้ยใช้ได้เลยเออ
ของเล่นตอนนี้มีเยอะมากเลยครับผม
มีเยอะจริง
มีอะไรก็มีพี่
จริงนะ วีแลนด์อ่ะผมเห็นแต่เด็กน้อยขึ้นมาเต็มเลยโอ้โหดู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 สนใจ ก็สนใจก็สนใจด้วยนะเออ ของเล่นเยอะๆมากมายนะเดี๋ยวจะเอาของเล่นมาโชว์ให้คุณลูกค้าได้เห็นตรงนี้นะคุณน้องคุณหนูขึ้นมาก็จะเจอของเล่นที่ห้าง Taweekit Supercenter มีเยอะกับแผนกของเล่นของทวีกิจคุณลูกค้าดังที่ผมพาชมไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับอย่าลืมนะครับ คิดถึงของเล่นคิดถึงวีแลนด์คิดถึงของเล่นคิดถึงทวีกิจ เออเอาคุณลูกค้า น้องหนูก็ยังมองหาอยู่เสียงไก่มาจากไหนโอเคนะฮะอาจจะเจอกันในช่วงต่อไปของไลฟ์สดห้าง Taweekit Supercenter จะไปเจอแผนกในนั้นเดี๋ยวตอนบ่ายจะไปเจอของแผนกพี่เน่งนะครับเป็นเก้าอี้เก้าอี้สารพัดรูปแบบต่างๆมากมายเก้าอี้มีพนักพิงมีไม่มีพนักพิงเก้าอี้หัวโล้นเก้าอี้หัวไม่โล้นก็มี <laughs> ที่แผนกของพี่เน่งนะฮะเราจะเจอกันทุกๆอย่างทั้งของแผนกวีแลนทั้งของแผนกเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทุกอย่างเราจะไปเจอกันเป็นแผนกแผนกเลยคุณลูกค้า <laughs> เป็นโซนดีกว่าอย่าง วันนี้ตอนบ่ายก็จะไปเจอเก้าอี้ก็เก้าอี้อย่างเดียวเลยจบเลยคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะได้ดูแบบเต็มที่แล้วก็ของเล่นก็ของเล่นอย่างเดียวเลยคุณลูกค้าวันนี้เต็มที่กับคุณลูกค้าให้คุณลูกค้าได้ดูแบบสะใจไปเลยคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับอ่ะของเล่นที่แผนกวีแลนห้าง Taweekit Supercenter นะฮะเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยที่นี่บริเวณนี้จุดนี้นะครับมีของเล่นมาใหม่ๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ราคาถูกๆเยอะแยะมากมายเห็นไหมซื้อแล้ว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 จริงๆซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วเอาแผนกล้องไปสิ เห็นไหมเห็นไหม อ่านเห็นไหมได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมอ่ะ <laughs> ได้รถรถสิบแปดล้อเลยไหมเอาสิบแปดล้อเลยสิบแปดล้อเลยได้คุณลูกค้าวันนี้มาเยอะนะครับนะก็โอเคนะฮะก็กล้องสามารถกลับไปกลับมาได้ให้คุณลูกค้าได้เห็นทั้งบรรยากาศที่อยู่ในโซนของเล่นห้าง Taweekit Supercenter แล้วก็บรรยากาศหน้าผมเองอ่ะ อ่าโอเคโอเคอ่ะจะเจอกันในช่วงต่อไปของห้าง Taweekit Supercenter รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณน้องตาลขอบคุณน้องบิ๊กด้วยนะฮะขอบคุณคุณลูกค้าที่มาเป็นแฟนคลับอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับนี่ ได้แล้วขายได้แล้วน้องตาลบอกขายได้แล้วสบายใจโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะสักพักหนึ่งก่อน <laughs> เป็นเด็กเหมือนไม่เคยเล่นนะเป็นเด็กนะคุณลูกค้าเหมือนไม่เคยเล่นเลย